โรงเรียนบ้านโนนสะอาด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 2 โรงเรียนบ้านโนนสะอาดมองเห็นความสำคัญในการป้องกันและแก้ไขปัญหาบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ จึงได้ดำเนินงานขับเคลื่อนมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า ตามบริเวณต่างๆ ภายในเขตพื้นที่ของโรงเรียน อาทิเช่น รั้วหน้าโรงเรียน ต้นไม้ทางเข้าหน้าโรงเรียน หน้าอาคารเรียน และสนามกีฬา โรงเรียนบ้านโนนสะอาดได้จัดกิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลก ซึ่งตรงกับวันที่ 31 พฤษภาคมของทุกปี เพื่อร่วมปกป้องเด็กและเยาวชนจากบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า โดยมีคณะวิทยากรอบรมให้ความรู้ มุ่งเน้นให้นักเรียนมองเห็นโทษที่เกิดขึ้นจากการใช้บุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า ทั้งนี้ชุมชนผู้ปกครองและร้านค้า ต่างมีบทบาทสำคัญในการร่วมมือกับโรงเรียน เช่น การช่วยสอดส่องพฤติกรรมของเยาวชนในพื้นที่ การปฏิเสธไม่จำหน่ายผลิตภัณฑ์บุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า ให้เด็กและเยาวชนในพื้นที่ จัดกิจกรรมรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหาบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าระหว่างชุมนุมและโรงเรียน
เกี่ยวกับ นโยบายเรื่องโรงเรียนปลอดบุหรี่ 100%นะครับโรงเรียนเราก็มีนโยบาย นะครับโดยเริ่มต้นที่มีการประชุมครูนะครับ เรื่องของโทษของบุหรี่โดยเฉพาะบุหรี่ไฟฟ้าใน โรงเรียนนะครับโดยนำความรู้จากการประชุมเนี่ยนะครับไปให้ความรู้กับนักเรียน นะครับโดยเรามีมาตรการหลายอย่างเช่น มีการให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของบุหรี่โดยเฉพาะบุหรี่ไฟฟ้านะครับตามนโยบายของ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้านะครับซึ่งมีกิจกรรมหลายอย่างที่เรารณรงค์นะครับนอกจากการให้ความรู้ก็มีการเดินรณรงค์นะครับ ในตามในโรงเรียนแล้วก็ในชุมชนเพื่อ ให้ ชุมชนนะครับได้มีส่วนร่วมนะครับโดยเฉพาะผู้ปกครองเนี่ยนะครับได้รู้ถึงโทษของบุหรี่โดยเฉพาะบุหรี่ไฟฟ้านะครับเพื่อ จะได้ร่วม ด้วยช่วยกันนะครับให้กับบุตรหลานของเราโดยเฉพาะนักเรียนเนี่ยนะครับปลอดจากบุหรี่โดยเฉพาะบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยถือว่ามีโทษนะครับกับร่างกายของเรา นะครับซึ่งนโยบายต่างๆเหล่านี้ก็เพื่อให้โรงเรียนของเราปลอดบุหรี่ นะครับโดยเฉพาะนักเรียนนะครับรวมถึงบุคลากรในสถานศึกษาด้วยนะครับ
นักเรียนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการใช้บุหรี่ไฟฟ้าของเยาวชนในปัจจุบันบ้างครับ
ทำลายปอด แล้วก็ ทำลายสมอง
มีความคิดเห็นยังไงอีกบ้างครับ ค่ะ
ทำให้ปอดเราหาย